ฮัลโหลไมค์ ตอนเนี้ยพี่กลับมาจากการทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วนะ มันหมดเวลาคิดถึงกันแล้วนะ แต่ว่า ตอนนี้พี่กลับมาบ้านแล้วอะแล้วบ้านเงียบมากเลยอะ มายอะพาลูกเราไปเที่ยวข้างนอกเหรอ ตอนเนี้ยพี่ทั้งคิดถึงและก็สงสัยว่าลูกกับมายเนี่ยหายไปไหนกันหมด
พี่ทีม มายกลับมาอยู่บ้านแม่ของมายตั้งนานแล้ว ทั้งมายแล้วก็ลูกเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่บ้านพี่ ถ้าพี่ไม่มีเรื่องด่วนอะไรเนี่ยแค่นี้ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมายมายอย่าเพิ่งวางนะ คือตอนนี้พี่ทั้งเป็นห่วงแล้วก็สงสัยอะว่าทำไมอยู่ดีๆอะมายถึงพาลูกกลับบ้านแม่กระทันหันแบบเนี้ย และตอนนี้พี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดอะ พี่โทรหามายส่งข้อความหามายแต่มายก็ไม่เคยตอบพี่เลย ตอนนี้พี่อยากรู้มากเลยนะมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ
ถ้าเกิดพี่อยากรู้พี่ไปถามแม่พี่ดีกว่าไหม เรื่องบางเรื่องเนี่ย พี่ไปถามแม่พี่คงได้คำตอบที่ดีกว่ามาถามมายแน่นอน งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ไมค์ แม่ แม่ครับ ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่ทำไมมายเนี่ยถึงพาลูกกลับบ้านไปแบบนี้แม่ ถ้าแม่รู้อะไรเนี่ยแม่รีบบอกผมมาเลยนะครับแม่อย่ามาทำให้ครอบครัวผมพังแบบนี้
ทีมแกโวยวายอะไรนักหนาฉันก็คิดว่ามีเรื่องอะไรใหญ่โต มายเขากลับไปบ้านแม่เขาเมื่อสิบวันก่อนแล้วฉันก็คิดว่าผัวเมียหนุ่มสาวสมัยเนี้ยมันก็มีงอนกันบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวมายมันหายงอนมันก็กลับมาหาแกเองแหละแกไม่ต้องร้อนใจอะไรขนาดนั้นหรอก
แม่ไม่เข้าใจหัวอกผมเลยอะ ถ้าผมเสียมายกับลูกไปเนี่ยใจผมก็เหมือนแตกสลายอะแม่ แต่แม่เนี่ยกลับมาปิดบังความจริง ยิ่งทำให้เรื่องมันเลวร้ายขึ้น ตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วครับแม่ ผมขอร้องแม่นะครับถ้าแม่รู้ว่าตัวเองผิดเนี่ยผมจะพาแม่ไปขอโทษมาย แต่ถ้าแม่ไม่ยอมขอโทษและยังโกหกอยู่แบบนี้ ผมจะส่งแม่กลับบ้านนอกครับ
ไม่ได้นะทีมแกจะส่งแม่กลับบ้านนอกได้ยังไงแม่อยู่ที่นี่ต้องนานแล้วแม่ใช้ชีวิตในเมืองจนชินแล้วนะ
ถ้าแม่ไม่อยากกลับบ้านนอกเนี่ย แม่ก็ต้องไปขอโทษมายครับ และผมพูดจริงนะครับแม่ ถ้ามายไม่ยกโทษให้ แม่เตรียมกลับไปอยู่บ้านนอกเลยครับ แล้วตอนแม่ไปขอโทษเนี่ย ขอให้แม่เนี่ยขอโทษแบบจริงใจด้วยนะครับ
ก็ได้ ก็ได้แม่จะไปขอโทษเมียแกเองก็ได้
ทุกคนที่อยู่หน้าจอครับ คิดว่าการที่ผมบังคับให้แม่เนี่ยไปขอโทษมายแบบเนี้ย มันสมควรแล้วไหมครับ ถ้าคิดยังไงเนี่ยผมฝากคอมเมนต์มาทีนะครับ ไม่ วันนี้พี่พาแม่มาด้วยนะ จะมารับไมค์กลับบ้านนะ
มายบอกแล้วไงคะ ว่ามายจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก พี่ทีม แม่ของพี่เนี่ย มายได้เงินใช้แค่อาทิตย์ละสองร้อยเขายังหาว่ามายใช้เงินเปลืองอะ มายไม่ทางมายไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตแบบหมดหวังแบบนั้นอีกแล้วนะ
ไม้ แกก็อย่าพูดเกินไปนักเลยฉันอุตส่าห์มาเนี่ยเพราะฉันเห็นกันหน้าลูกชายฉันหรอกนะแกให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
มายไม่เคยหวังให้แม่มารับมายกลับไปหรอกนะคะแล้วต่อให้แม่พูดอ้อนวอนขอร้องมายยังไงเนี่ยมายก็จะไม่มีทางกลับไปเด็ดขาด
แกคิดว่าฉันอยากมานักหรอแกซื้อของให้ลูกแกกินอยู่ได้ใช้เงินก็ฟุ่มเฟือยแกก็ซื้อของให้ลูกแกกินน้อยหน่อยสิ
ที่มายให้ลูกมายกินเพิ่มเนี่ยมันก็แค่ไข่ต้มฟองเดียวเองนะคะแม่ แม่คะ ลูกมายเขายังเด็กยังเล็กเขาคือวัยกำลังโตก็ต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอแต่แม่กลับให้ลูกมายกินแค่ข้าวต้มจืดๆเปล่าๆอ่ะ แล้วลูกมายจะได้รับสารอาหารได้ยังไงล่ะคะ แม่ดูสิคะลูกมายตัวเล็กผอมแห้งไปหมดแล้วอะถ้าเกิดมายยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นต่อลูกมายคงขาดสารอาหารแน่ๆที่มายทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อครอบครัวของมายนะคะ
นี่นางไม้ลูกชายฉันทำงานแทบเป็นแทบตายเหนื่อยแค่ไหนแกอยู่บ้านสบายสบายวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่แกแต่งงานเข้ามาเนี่ยลูกชายฉันเลี้ยงแกตลอดเลยฉันก็ต้องรอบคอบเรื่องเงินหน่อยสิฉันให้แกใช้สัปดาห์ละสองร้อยรวมกันแล้วเดือนหนึ่งก็แปดร้อยแกยังไม่พอใช้อีกเหรอ
เดือนละแปดร้อยมันจะไปพอใช้อะไรล่ะคะทุกวันนี้ข้าวของต่างๆก็แพงจะตายอ่ะค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็ต้องเยอะแยะไปหมดนะคะแม่
แม่ครับ แม่บอกผมว่า ให้ผมเนี่ยเอาบัตรเงินเดือนฝากไว้กับแม่ แล้วแม่ก็บอกผมว่าแม่จะช่วยดูแลบ้านและสัญญากับผม ว่าจะให้มายเดือนละหกพัน แล้วนี่มายบอกว่า แม่ให้มายเดือนละแปดร้อยอะมันหมายความว่าไงครับแม่
แกอย่าไปเชื่อเมียแกนะเมียแกจะทำให้เราสองคนทะเลาะกัน
แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมได้ยินแม่พูดชัดเจนนะครับ ว่าแม่ให้มายเดือนละแปดร้อย แม่ครับ ถ้าแม่ให้มายเดือนละหกพันจริงเนี่ย มายกับลูกจะหนีกลับบ้านเหรอครับแม่ ไม่รู้เหรอครับต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะดูแลมายกับลูกเอง แม่เอาบัตรเงินเดือนผมคืนมาด้วยครับ
ไม่ได้เด็ดขาดทีมไม่ได้นะแกเอาบัตรไปไม่ได้ไม่อย่างนั้นน่ะเมียแกก็ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยนะสิ
แม่ ที่แม่ไม่ยอมเอาบัตรให้พี่ทีมดูเนี่ยเพราะว่าแม่กลัวจะโป๊ะแตกใช่ไหมล่ะคะกลัวความจริงมันจะหลุดออกมาใช่ไหมล่ะคะ มายรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วนะคะแม่ พี่ทีมคะแม่ของพี่เนี่ยวันๆเนี่ยเขาชอบออกไปแต่ข้างนอกแล้วก็ไปกินข้าวนอกบ้านตลอดไม่ค่อยกินข้าวในบ้านหรอกนะคะ เขาไปเดินห้างซื้อของอะไรก็ไม่รู้กลับบ้านมาเต็มไปหมดเลยแต่ของพวกนั้นน่ะไม่เคยได้อยู่ในบ้านเขาเอาไปให้ใครก็ไม่รู้ไปทีก็ไปทั้งวันกลับมาอีกทีนึงก็มืดแล้วอะ
อย่าไปฟังมันนะลูกนี่นางไม้แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยแหม แกนี่มันเป็นคนใจดำจริงๆเลยแกตั้งใจให้แม่ลูกทะเลาะกันแกถึงขั้นโกหกทุกเรื่องเลยเหรอ
ใครกันแน่คะที่โกหกถ้าเกิดมายโกหกเนี่ยแม่ก็เอาบัตรเงินเดือนของพี่ทีมให้พี่ทีมเขาดูสิคะถ้าแม่พูดความจริงอะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามที่แม่บอกถูกไหมคะ
มายพูดถูกนะครับแม่ ก่อนหน้านี้ ผมอยากเอาบัตรเงินเดือนเนี่ยผูกไว้กับมือถือแต่แม่ก็ไม่ยอม แม่บอกว่าแม่จะดูแลให้ จนตอนนี้ผมก็ไม่รู้ครับแม่ ว่าเงินในบัญชีเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ถ้างั้นตอนนี้ แม่เอาบัตรเงินเดือนเนี่ยมาให้ผมเช็คทีครับ นี่มันอะไรครับแม่ แม่ดูแลเงินให้ผมเนี่ย ทำไมมันเหลือแค่สองร้อยล่ะครับ เงินเดือนผมหลังหักภาษีเนี่ย ก็น่าจะมีสามหมื่น โบนัสปลายปีอีกสามหมื่น แม่เก็บเงินให้ผมมาห้าปีเนี่ย มันน่าจะมีเงินก้อนแล้วนะครับแม่ ไรบ้านเนี่ย ผมผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาท หักค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย รวมๆแล้วห้าปีเนี่ยก็น่าจะมีสักหกแสนนะครับแม่แต่ทำไมเงินก้อนพวกเนี้ยมันหายไปไหนหมดอะแม่อ๋อ ผมพอจะเดาได้แล้ว แม่เอาเงินก้อนทั้งหมดเนี่ย ไปช่วยน็อตใช่ไหมครับ และไอ้ของที่มายเห็นเนี่ยที่แม่ซื้อเข้าบ้านมาเนี่ย แม่ก็เอาไปให้มันใช่ไหมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้ยินข่าวนะครับ ว่าไอ้น็อตเนี่ยเพิ่งออกรถใหม่ ทั้งที่เงินเดือนมันเนี่ยได้แค่หมื่นสามเองนะครับแม่
ทีมมันไม่ใช่อย่างที่ทีมคิดนะลูกทีมฟังแม่อธิบายก่อนนะลูก
ผมเนี่ย ไม่อยากฟังอะไรแล้วครับแม่ ผมตั้งใจทำงานอย่างหนัก เพราะผมอยากให้มายกับลูกเนี่ย มีชีวิตที่สุขสบาย แต่แม่กลับปล่อยให้พวกเขาเนี่ยขัดสนและตัวแม่เองเนี่ยกลับใช้เงินฟุ่มเฟือย ผมไม่รู้อ่ะ แม่ต้องเอาเงินทั้งหมดคืนมา ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมจะให้ตำรวจเนี่ยจัดการเรื่องนี้ครับแม่
ฮัลโหลน็อต นี่แม่เองนะลูกน็อตแกรีบโอนเงินที่แม่โอนให้แกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะลูกตอนเนี้ยทีมมันรู้เรื่องหมดแล้วแม่จะต้องรีบเอาเงินคืนให้ทีมเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ อะไรนะแม่ ไอ้เงินพวกนั้นนะผมใช้หมดแล้วในบัญชีผมเหลือแค่แสนเดียวเอง
ไอ้น็อต อะไรของแกเนี่ยเงินต้องเยอะแยะเงินเป็นแสนแสนเลยนะ แกเอาไปทำอะไรหมด
ก็มันจำเป็นเนี่ยแม่ ผมอะเอาเงินไปซื้อของให้แฟนไหนจะดาวน์รถอีกค่าใช้จ่ายอีกตั้งเยอะแยะในบัญชีผมอะเหลืออยู่แสนเดียวจริงๆ
เออนั้นนั่นแกก็รีบเงินของแกโอนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยส่วนที่เหลือฉันจะหาให้ครบเอง โอ้ย เงินมันมีแค่สองแสนเองนี่ว่าเออเดี๋ยวตาน็อตโอนมาให้อีกแสนหนึ่งเป็นสามแสน เฮ้ย เออ ทีมลูก ตอนเนี้ย ในบัญชีแม่มีสองแสนแต่ตอนเนี้ยแม่หาเพิ่มมาได้เป็นสามแสนแล้วนะลูกทีม แม่โอนเงินไปให้ทีมแล้วนะ ทีมแม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย
แม่รู้บ้างไหมครับ ว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไงบ้าง สิ่งที่แม่ทำกับผมเนี่ย มันทำร้ายหัวใจผมมากเลยนะครับแม่ ผมไม่เคยคิดเลยนะครับแม่ ว่าคนที่ผมรักที่สุดเนี่ย จะเป็นคนที่ทำร้ายครอบครัวผมแบบนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำไปอ่ะเพราะแม่รักแกนะลูกแม่เป็นห่วงแกแม่ให้แกเก็บเงินเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน และแม่ก็ยังอยากช่วยน้องชายแกด้วยทีมแม่ขอโทษนะลูกแม่ไม่คิดเลยว่าแกจะเสียใจได้ขนาดนี้
ถ้าแม่รักผมจริงเนี่ย แม่จะไม่ทำลับหลังผมแบบนี้ครับ แล้วแม่รู้ไหม ไอ้เงินพวกนั้นน่ะ มันคืออนาคตของลูกผม ของภรรยาผมและก็เป็นของครอบครัวผม มาย พี่ขอโทษมายนะ พี่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มายต้องอดทนมากแค่ไหน พี่เป็นคนผิดเองอะ ที่พี่ไม่เคยเช็คไม่เคยถามไถ่อะไรมายเลย ปล่อยให้มายเนี่ย ต้องลำบากอยู่คนเดียว แต่จากนี้ไปเนี่ย พี่จะไม่ปล่อยให้ใครเนี่ย มาทำร้ายมายกับลูกอีกแล้วนะ
พี่ทีม มายแต่งงานกับพี่ มายไม่เคยต้องการอะไรเลยค่ะ มายขอแค่ให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่น อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วลูกของเรา ไม่ต้องเห็นแม่ของเขาร้องไห้ทุกวัน
ไม่ พี่สัญญานะ ว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่จะดูแลมายกับลูกด้วยตัวพี่เอง และพี่จะไม่ยอมให้ใครเนี่ย มากำหนดชีวิตครอบครัวเราอีกนะ ไม่ครับ ผมจะพาแม่กลับบ้านนอกนะครับ ผมคงให้แม่เนี่ยอยู่กับพวกเราไม่ได้อีกแล้วเพราะแม่ทำลายครอบครัวผมมากเกินไปแล้วครับ ผมเคยให้โอกาสแม่มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นค่าอะไรเลยอะ ถ้าผมยังปล่อยให้แม่อยู่บ้านเราต่อไปเนี่ย ครอบครัวของผมเนี่ย คงไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับแม่
ทีม แม่ขอโทษนะลูก ทีมอย่าให้แม่กลับไปอยู่ที่บ้านนอกเลย แล้วถ้าแม่กลับไปอยู่คนเดียว แม่จะอยู่ยังไงอะลูก
แม่คงจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าตอนที่ผมกับมายลำบาก แม่ก็ไม่เคยถามพวกเราเลย ว่าพวกเราจะอยู่ได้ยังไง มาย พี่จะพามายกลับบ้านนะแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ บ้านหลังนั้น จะไม่มีใครทำร้ายมายกับลูกอีก ไปกันเถอะ
ทีม ทีม ทีมลูก ทีม ทีม ทีมไม่เอาแม่ไปด้วยแล้วแม่จะกลับยังไงอะลูก ทีม ทีม
บางครั้ง คนที่ไว้ใจที่สุด ก็อาจเป็นคนที่ทำร้ายเราได้เจ็บที่สุด แต่เมื่อเรารู้จักลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเอง คนที่รักเราจริงๆจะยืนเคียงข้างเราเสมอ